สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับผมมื้อนี้พบพ้อกับช่องนุ่มนิวสายดันนะครับพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องเบิ่งนะครับอาหารอีสานบ้านเฮานะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยนะครับ แล้วก็สวัสดีทาง ฝั่งเมืองนอกเมืองนาเด้อพี่น้องเด้อครับมื้อนี้นะครับสิมาแกงเห็ดทั่วทีป ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมไปเบิ่งกันเลยอุปกรณ์ผมก็เตรียมไว้แล้วนะครับไปเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็น้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะครับ แรกเข้าไปใส่ก่อนนะครับมือผมล้างแล้วเด้อพี่น้องครับผม แซ่บๆแกงเห็ดนะครับตัวทีบนะครับภาษาบ้านๆเอา ตะไคร้นะครับลงไปก่อน เห็ดแบบบ้านๆนะครับคั่วกับคั่วแบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ ตะไคร้ลงไปนะครับอันนี้ก็เครื่องแกงนะครับที่ผมตำนะครับเมื่อกี้นะครับก็จะมีกระเทียมหอมแดงนะครับ แล้วก็พริกสดนะครับ ลงไปเลยพี่น้อง เครื่องแกงนะครับเทลงไปนะครับ ว่าน้ำก็เดือดได้ที่แล้วคนจังน้อยพี่น้องครับ สีสันสุดยอดเลยพี่น้องเด้อ ต่อไปนะครับก็ เป็นเห็ดนะครับเห็ดนี่ บ่แม่นเป็นเห็ดป่นนะครับเห็ดตัวทีบนะครับ เห็ดบรรดาเห็ดหลายๆเห็ดนะครับพี่น้องเห็ดสู่เห็ดเลยว่าบอกก็ว่าได้นะครับพี่น้องเทลงไปเลยครับ นะครับผม นะครับ จะรอให้มันเดือดจักหน่อยนะครับเพราะสิมาปรุงมัน นะครับพี่น้องอันนี้ก็ เห็ดเฮาก็กับหม้อก็เริ่ม เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันก่อนนะครับอันดับแรกเลยพี่น้องเอ้ย ผมจะใส่เกียร์ไปซะก่อนนะครับ เพื่อความ ให้รสชาติมันกลมกลืนนะครับอย่าใส่หลายเลยพี่น้อง ใส่หลาย เข้มนะครับเพราะว่าเราจะใส่น้ำปลาอยู่นะพี่น้องนะ น้ำปลากระตวงเลยครับพี่น้อง นี่นะครับน้ำปลาผมก็จะใส่ส่วนหนึ่งนะครับ ไป ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง นี่ครับของแซ่บของนัวบ้านเฮาปลาแดกนะครับใส่ไปเลย2 ช้อนนะครับ เพราะว่าเห็ดมันหลายนะครับให้มันพอดีนะครับ อันนี้ของแท้พี่น้อง รสอูมามินะครับ ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหลายพี่น้องใส่ลงไปเลยครับ จักส่วนครึ่งนี่เพราะให้มัน นัวเลิกกลมกล่อมกับปลาแดกนะครับ แล้วก็คนจักหน่อย แล้วก็คนจักหน่อยนะครับพี่น้อง คนจักหน่อยครับแล้วก็คนจักหน่อย คนก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยให้ หม้อมันเดือดสักระยะหนึ่งนะครับ สักหนึ่งระยะนะครับบ่ซั้นเราก็ซิมก่อนก็ได้พี่น้องซิมก่อน นะครับ บ่ต้องปรุงเพิ่มครับพี่น้องเพราะว่า มีรสชาติแล้วจักหน่อยนะครับ ปล่อยให้หม้อมันเดือด พึกพักพึกพัก อีกประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเห็ดนะครับส่งมาจากมุกดาหารนะครับแม่เฒ่าส่งมาให้ตั้งแต่2 อาทิตย์ที่แล้วก่อนที่ผมสิกลับมุกดาหารนะครับ ก็เลยเอามาแกงนะครับก็ได้ว่าสิแกงเห็ดเผิ่งขมนะครับย่านมันขมก็เลยบ่แกง <laughs> เอาไว้แกงมื้อหลังนะครับ ผมได้กินหลายมื้ออันนี้หม้อก็เริ่มเดือดแล้วเด้อพี่น้องเด้อฟดบุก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 นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผักนะครับ ที่ผมสิใส่สิมีต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็ ผักอีตูนะครับหรือ ใบแมงลัก ภาษาอีสานนะครับโอ้ภาษาไทยนะครับโอ้ยผมก็หลงสาวเลยพี่น้องเด้อ นี่ห้าปาร์ตี้กันไปครับคั่วแบบบ้านๆสไตล์นุ่มนิ่วนะครับ มื้อนี้ก็ช่วง เป็นช่วงนุ่มนิ่วเขาคั่วเด้อพี่น้องเด้อ เอาใส่ลงไปเลยพี่น้อง เพื่อให้มันหอมนะครับ ครับ คนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ คนจักหน่อยครับคน ครับ เพื่อให้มันมีกลิ่นหอม เอาบ่ต้องซิมแล้วนะครับเพราะว่า มันเริ่มรู้อลังการแล้วนะครับ เห็ดก็สิเริ่มสุกได้ที่แล้วพี่น้องเฮาสิปรุงหม้อแล้วครับ ไปปรุงหม้อกันเลยพี่น้อง นี่นะครับ ตักใส่ถ้วยโลดพี่น้องเอ้ย อุ้ย หลายแห้งพี่น้องหลายแห้ง ใส่ถ้วยเดียวเลยครับพี่น้องใส่ถ้วยเดียวเลยนะครับ นี่นะครับจะเรียบร้อยพี่น้อง แกงเห็ดทั่วทีปหรือสารพัดเห็ดภาษาไทยนะครับพี่น้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใด มักคลิปนี้ก็คลิปแกงเห็ดทั่วทีปนะครับ ฝากพี่น้องนะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันให้หนุ่มนิวนะครับ เพื่อได้มี แรงอกแรงใจนะครับในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่น้องเด้อรับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้พอเพียงแค่นี้นะครับพี่น้องป้องปายสุภูสุคนสวัสดีครับผม เดี๋ยวเลยครับพี่น้องสั่งซื้อในเพจต่างๆนะครับ สั่งเลยพี่น้องสั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย แจ๋ว